สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ พบกับ channel เราอีกแล้ว และก็วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวเป็นสกุชี่ เป็น พูนิบันนะคะเป็นอะไรอะ พูนิบันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นของ พุนิมารุนะคะ ก็อันนี้ซื้อมาจากร้าน Made in Japan นะคะ ก็เขาจะใส่ กล่องแบบนี้มาเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ขอไม่ตัดต่อนะคะ ก็ดูพร้อมกันไปเลย แบบนี้นะคะ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะเราถือกล้องเองนะ เพราะว่ากล้องเรามันตั้งไม่ได้มันเป็นโทรศัพท์ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นมีพุนิมารุบันนะคะ ซูมให้ดูก่อนนะคะ แบบนี้นะคะกล้องเรามันไม่ค่อยซูมนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษต่างๆเลย ก็สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นรูปเจ้าตัวหมา ข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมาก ตัวนี้จะเป็นลายเส้นนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวสกุชชี่กันนะคะ ก็นี้นะคะแพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่นะคะเป็นเจ้า หมานะคะ นิ่มสโลว์มาก มีตำหนินะคะ มีตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะตรงนี้นะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ ประมาณแถวๆนี้นะคะ แล้วก็เป็นข้างหลังก็มีนะ แบบนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาบีบกัน นี้จะเป็นลายเส้นพุนิมารุนะคะ นิ่มสโลว์มากนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปักกี้นะคะ สีดำตรงนี้นะคะจะเป็นสายสีทองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้ารูปหมาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบีบแบบเต็มแรงกันเลย นิ่มสโลว์มากนะคะ ก็แบตจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปชาร์จนะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ถ้าใครนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้channel เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย